ตรงนี้ก็ได้มา เขาไม่มีตัว ช่วยเทพเลยแบบพีทมันต้องเอาไทยไปแน่นอน 100% ก็ให้น้ำหอมนี่ไม่รู้ ตามล่าฆ่ามิกนี่แหละวะ นี่ไงมานี่มาโอ้ยโดนมือได้ยังไงอุตส่าห์ถอย จบแล้วจบแล้วคุณ โหคุณเอามาสั่งเวยคุณเอามาสั่งเวย ก็น่าจะเป็นคนมีไทยแน่ๆเรา เพราะว่าโดดหน้าต่างไม่เคยสปรินเลย เอาคนมีไทยนี่ละวะ มาพีทมา บะบะโบะบะโบะบะ บะบะโอบะบะ บะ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  เขาน่าจะให้ ไร คนที่อยู่ตรงสามวันนี้ ยูกะนั่นไง ทีดกดดันเป็นใครก็ต้องกดดันทั้งนั้นแหละฮิรุกะ อย่า นั่นไง ฮิรุกะ ฮิรุกะอย่านะ อย่านะ ขึ้นอย่างวะ ตรงไหนวะ เอ๊ะ เอ๊ะ นั่นไงโหโดนกันโดนกันพุ่นหน้าโอ้ยมีนกมีนกมีนก อ่ะดึงไป ไม่ดึงโดนเบิ้ลนะ นั่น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  มันนั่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 นล้มกันให้หมดนั่นแหละ มาขอล้างแค้นหน่อย พีทมันต้อง มีการล้างแค้นกันบ้าง มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห บาย เกมนี้พูดเลยว่าถ้าแพ้นะ เลิกเล่น <laughs> ก็คงไม่แพ้เรานะ เขาก็จะต้องไปรีคุปกันด้วย รู้เว้ยว่าหิวกันนะ วะ เอ๊ะ เอ๊ะ เนี่ย โอ้แหม่โลภมากจะตีคู่ โลภมากไปหน่อยจะตีคู่อุ้ยไปแล้ว เลยอีลูกะ ไม่ใช่อีลูกะสต็อกกิ้งเอ้ยไม่ใช่สต็อกกิ้งโอ้ยบอส พูดไปเรื่อย อันนี้เป็นข้อเสียของการใช้ ping booster ของพีทนะมันทำให้เราเห็นชื่อ ครบทุกอย่าง เราก็เลยรู้ว่าไม่มีคนเล่นตัวช่วย นี่ ยังอีก เหลือสามเครื่องยังไม่ยอมอีก ใจจริง ใจจริงๆว่ะเฮ้ย ใจจริงๆว่ะเฮ้ย พับไม้แน่นอน 1,000,000% ไม่พับ <laughs> พับไม้แน่นอน 1,000,000% เต็ม ไปไหนแล้ววะ เอ๊ะมันวนไปตรงนั้นได้ยังไงวะ โอ้ยลุกกันใหญ่ลุกกันใหญ่ เออ นี่ โอ้โอ้อ้าวแล้วทำไมฉันไม่ตีฉันจะมัวแต่พังไม้นึกว่ามันจะปีนเร็วเกินนะปีนช้าขนาดนี้ มีใจค่อยๆไล่ก็ได้วะเกินโดน stalking อันแน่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 ตะกี้หมอกไม่มาใจเย็น ใจเย็นใจเย็น พี่ยอมไหมเพ่ พี่ยังปั่นอีกเหรอเหลือ3เครื่องเลยนะ ใจเขามันได้จริงวะ วะ หืม เอ๊ะ เอ๊ะ เราวกกลับไปทีว่ะเกินนะยังไม่ยอมจบ ก็ไม่ใช่ ความเจ้าเล่ห์สูงสุดแสดงว่าตะกี้เขาเดินผ่านปีเปอร์วิ่งเข้าโรงงาน ก็ไม่ใช่อีก มันอยู่ไหนของมันวะเนี่ย อย่างวะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหูขึ้นแวบๆอยู่สร้างเนี่ยนั่นไง แล้วเขาก็เจอปีเปอร์เรา เยือด คุณเยือด ยอมไหม ยอมเถอะ ยอมเถอะ ความร้องเพลงไปด้วย อีเมนอเวนเจอร์เกิน <laughs> นี่ไงโอ้